อืม
ที่ไม่มีปูด้วย
ไหน
ได้หรอ ไป เดี๋ยวเราเตรียมตัวเดินทางกลับกันแล้วนะคะทุกคน
อ้าวกระเป๋าพี่ไปไหนอะอ๋อม
กระเป๋าพี่นีคนนั้นไงไอ้นั่นน่ะ
เอ้า
เฮ้ยพี่นีเก็บกระเป๋ากัน
เฮ้ยกลับมาเว้ย
แล้วหนู
กลับมา อ๋อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีพี่ เอฟ ซี ทุกคนเลยนะคะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเดินทางสไตล์แอมนะคะพี่ๆวันนี้นะคะผมไม่ได้เข้าป่าคนเดียววันนี้มากับพี่สาวนะคะพี่สาวนะคะมาเปิด YouTube ช่องใหม่เลยนะคะพี่ๆก็อยากจะฝาก พี เอฟ ซี เนี่ยเข้าไปติดตามช่องพี่สาวด้วยนะคะพี่สาวออมเนี่ยชื่อชื่อช่องว่าอะไรนะพี่นี
สวัสดี Channel ค่ะ
เสาวนี Channel เดี๋ยวออมจะแปะลิงก์ไว้ด้านบนนะพี่ๆสามารถเข้าไปดูได้แล้วก็เข้าไปค้นหาฝากกดติดตามให้พี่เขาด้วยนะ ก็พี่พี่พี่นีเนี่ยเป็นพี่สาวของพี่แฝดนะพี่แฝดพี่เล็กพี่ใหญ่แล้วก็น้องกิจนะคะทุกคนวันนี้เราเนี่ยจะมาปิกนิกมานั่งกินขนมกันนี่ซื้อขนมมาเยอะเลยเราจะมานั่งริมธารเห็นว่าฝนเพิ่งตกไปอากาศก็ค่อนข้างดีแต่ว่าน้ำไม่ค่อยใสนะคะพี่พี่ที่เนี่ย
น้ำยังขุ่นๆอยู่
อืมใช่น้ำยังน้ำยังขุ่นๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะตั้งกล้องแล้วก็กินขนมกันที่นี่เนาะวันนี้ไม่ไม่มีอะไรมากทุกคนแค่มานั่งกินขนมชิลๆเอาบรรยากาศพอดีพี่พี่นีเนี่ยอ่าทำงานประจำแล้วก็วันนี้เป็นวันหยุดของพี่นีด้วยก็เลยได้มีโอกาสชวนกันมาที่นี่เนาะโอเคเดี๋ยวเราจะ ตั้งกล้องกันไว้แป๊บนึงนะฝากพี่ เอฟ ซี นะคะกดไลค์กดแชร์ให้ออมด้วยแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องใหม่ของออมด้วยนะช่องนี้นะคะทุกคนแล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดช่องพี่นีด้วยนะคะโอเค แล้วก็มีขนมมากินเยอะแยะเลย
นี่มีหลายอย่างนะ
วันนี้เรามีขนมอะไรมา เรามากันสองคนนะพี่วันเนี้ย
อืม
<laughs> เราซื้อน้ำมา
อืม
สองขวดนะพี่นีพี่นีเอาน้ำอะไร
มีน้ำด้วยนี่ มีสไปรท์ นี่สไปรท์นะ เหมาะกับบรรยากาศริมธารเลยนะคะทุกคนอากาศเย็นๆน้ำแค่ขุ่นนิดหน่อยนะถ้าน้ำใสนี่แจ่มเลยนะคะ นี่ มีสองอย่างนะน้ำ
ทุกคนไม่ต้องห่วงนะพี่นีเนี่ยเขาพูดเก่งอยู่นะแต่ว่า
<laughs>
ช่องเพิ่งเริ่มทำเนาะก็ยังจะอาจจะยังไม่คล่องนะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยพี่นีเขาจะพูดเก่งนะ
อืม
เดี๋ยวพอทำไปเรื่อยๆใน เอฟ ซี จะติดใจพี่นีมากพี่นีทำกับข้าวอร่อยเลยนะทุกคนเดี๋ยวว่างๆเนี่ยพี่นีอาจจะต้องทำคลิปทำกับข้าวให้ทุกคนได้ชมกันนะรอชมเลยยังไงมีแน่นอนนะพี่นีเนาะ
อ๋อชอบทำกับข้าว
อืมพี่นีเขาชอบทำกับข้าวนะ
แต่คนอื่นกินอร่อยเปล่าไม่รู้นะ
<laughs>
เราอร่อยในสไตล์ของเรา เนี่ยเราก็จะกินขนมกันนะ
วันนี้เรามาแบบชิวๆ
อืมอ้าว ไก่หอมไม่ใช่นะ
โหน้ำอาจจะขุ่นวันนี้เราอาจจะไม่ได้ลงเล่นน้ำนะพี่เนาะ
ใช่เล่นน้ำไม่ได้อะน้ำขุ่นวันนี้ แต่ใดเด็กๆก็ไปโรงเรียนด้วย
อืม
เข้ากันพอดี
หลานๆนะพี่มีเอ่ออ๋อมเคยถ่ายไปให้ทุกคนได้ชมแล้วนะ น้องเบียร์นะนี่ลูกสาวของพี่นีเลยน้องเบียร์คนที่ อ่าที่ที่ เอฟ ซี ทักวันนั้นนะว่าน่ารักนะน้องเบียร์ที่
พูดเก่งเหมือนกัน
น้องก็ทำคลิปอยู่นะทุกคนเดี๋ยวอ๋อมจะแปะแปะลิงก์ของน้องเบียร์กับของพี่นีไว้ให้ทั้งสองคลิปเลย
มีอันนี้ป่ะจ๊ะหลอก
นี่นี่
มันเป็นลำธารที่คนเขามาเล่นน้ำบ่อยๆใช่แล้ว ไม่ต้องห่วงว่า เป็นคนร้าย ช่วงนี้ อ๋ออากาศดีมาก โอ้โห กี่โมงหรือว่ากี่โมง อากาศดีมากเลยเนาะแล้วเราก็อยู่ใต้ต้นไม้ด้วย อืม อืม อืม
ที่นี่มีปูด้วย
ไหนใช่เหรอ
เคยมีปูป่ะ
เราต้องให้น้ำใสๆอ่ะ
ไม่อยู่ที่ปูทีนี้
อืม เจอไหมเจอปูป่ะ
คนตอนนี้ก็ดู <laughs> ดูปูอยู่นะ
อืม
แต่ว่าตรงนี้มันเคยมีปูนะ
ได้ทีอะไรได้ทีแม่ เฮ้ยมีจริงด้วย เออตัวเล็กป่ะ อ๋อปูตัวเล็กอยู่ อืม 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 อืมยังไม่ตายมันกำลังอันนี้อยู่ ถ้าจะมีแม่มันอยู่แถวนี้เนาะตกน้ำหรือเปล่าอะไรนี้ มีไหม
น้ำน้ำ
อืมน้ำมันขุ่นเลย
ทุกคนไม่รู้ว่ามีคนมาเล่นน้ำหรือเปล่านะรู้สึกเหมือนได้ยินเสียงรถนะพี่นีเนาะ
อืมเหมือนมีรถเข้ามาเลย
มันจะเข้ามาทางนี้เลย ไม่รู้ว่าเขามาหาอะไร นี่ไงใช่ไหมเหมือนเขามาหาปลากันกันนั่นเนาะ
จริงด้วยใช่นู่นน่ะมีคนมาหาปลาด้วย
มากันสองคนนะ
เห็นไหม
หัวโล้นๆนะพี่พี่
<laughs> ใช่หัวโล้น
มองเห็นแต่หัวไม่เห็นหัว ไม่รู้ว่าเป็นใคร แต่วันนี้ไม่ต้องห่วงเรามากันสองคนนะปลอดภัยนะ เวลาเข้าป่านี่ต้องพกอาวุธแต่ว่าวันนี้ไม่ได้พกมา อันนี้ เสียงกลิ่น
ๆ
นานแล้วปะ
น่าจะนานแล้วมั้ง
เออ
บรรยากาศดีมากเลยนะพี่พี่ เสียดายกินข้าวไปละไม่นั้นจะเอาส้มตำมากินกัน
อืมเนาะ
เนาะ
รอบหน้าเรามาเที่ยงเนาะเราจะเอาส้มตำมา
อืมก็เอาแบบของกินมาด้วยอ่ะเข้ากับบรรยากาศมากๆเสียดายลงไปเล่นน้ำไม่ได้เลย
แต่น้ำแรงเนาะ
น้ำเชี่ยวมาก ฝนน่าจะตกที่ในป่าเยอะเนาะที่ภูเขาเนาะ ไม่มีปูเลย เหมือนเรามาฟังเสียงน้ำเลยเนาะ ลงเล่นน้ำไม่ได้น้ำขุ่น
ไม่รู้ว่ามีปูหรือเปล่านะน้ำขุ่น
อืม อืม
ไม่มานะพี่
โห อืมน่าจะมีคนมา
ทุกคนดูไม่รู้ใครนะ
อืม
น่าจะมาตกปลาอะไรกันหรือเปล่าเนาะ
ใช่น่าจะมาตกปลาแต่ว่าน้ำขุ่นน่าจะตกปลาไม่ได้เหมือนกันละมั้ง ขนาดเรายังลงเล่นยังไม่ได้เลย
น้ำแรงมาก อืม เดี๋ยวเรามาสุ่มหาปูกันนะพี่พี่ ไม่รู้ว่า เปิดออกมาเนี่ยจะเจอหรือเปล่าว่าเมื่อกี้เจอไปอยู่ตัวหนึ่งนะ เฮ้ยเจอหอย หอยตัวเล็กๆน่ารักมาก หอยอะไรนะนี่ปูมีปูกับหอยอยู่ด้วยกันปูตัวเล็ก ยังไม่ตายเลย นี่ ตรงนี้ยังพอมองเห็นอยู่นะพี่พี่เห็นปูไหม พี่นีนี่มีปูกับหอยตัวเล็กๆ
<laughs> ไม่เจอไม่เจอ
หนูเจอปูสองตัวแล้วเนี่ย
หรอ
เนี่ย
พี่ยังไม่เจอปูเลย
น้องตัวเล็กน่ารักมาก
อืม
อุ้ยตายแล้วหรือเปล่าวะ
ไม่มีเนาะ อ๋อมได้อ๋อมเจอปูสองตัวแล้วเหรอ
ปูตัวเล็กๆอ่ะ
อืม
ไม่รู้ กินก็สัมผัสไม่ได้เลยนะพี่พี่มันกินไม่ได้นะมันตัวเล็กมาก พี่เดี๋ยวอีกสักพักเราก็ไปกันแล้วนะพี่นีเนาะ
ใช่ใช่เดี๋ยวกลับแล้วเพราะว่าน้ำมันขุ่นมันเล่นไม่ได้อ่ะ
อืม
เรากลับบ้านกันดีกว่าเนอะทุกคน
น้ำก็แรงเชี่ยวถึงมันน้ำมันใสแต่ถ้ามันแรงนี้ก็อันตรายอยู่นะมันเหมือนน้ำป่าเลยนะ
ใช่
ก็เดี๋ยว วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวทำคลิป
เดี๋ยวค่อยมางวดหน้า
อัปเดตเรื่อยๆเนาะพี่นีวันไหนว่างเราว่างตรงกันเราก็จะมาด้วยกันอีก
ใช่ ใช่ใช่
มาทำส้มตำมาทำยำหรืออาจจะทำกับข้าวกินกันเนาะ
ใช่ เนาะใช่
โชว์มาดูฝีมือพี่นีกันนะพี่ๆเดี๋ยวอาจจะถ่ายอัปเดตให้พี่ๆ
<laughs>
เอฟ ซี ได้ชมกันว่าพี่นีเนี่ย ทำอะไรกิน
ใช่
เดี๋ยวว่างๆไปบ้านพี่นีเนาะไปถ่ายทำอะไรกินกันไป เดี๋ยวเราเตรียมตัวเดินทาง กลับกันแล้วนะคะทุกคน
อ้าวกระเป๋าพี่ไปไหนอะอ๋อม
กระเป๋า
เออ
พี่นีเอากระเป๋าสีอะไร
สี
กระเป๋าสะพายมานะ
ใช่ใช่กระเป๋าสีครีมของพี่อะ
เอ้า หายเหรอ
ใช่พี่หาไม่เจอเลยเนี่ย พี่หันกลับมาเนี่ยเมื่อกี้พี่ยังวางไว้ตรงนี้เลยพี่
ทุกคนเหมือน พี่นีโดนขโมยกระเป๋าพี่นีเดี๋ยวเดี๋ยวลองเข้าไปดูข้างในกันก่อนปะ หรือว่าที่เราเพิ่งหันไปหันหลังแป๊บเดียวเองนะ
ใช่แป๊บเดียวเองไวจริงๆเลย น่าจะเป็นเด็กหรือเปล่า
หนูหนูเคยเจอเหตุการณ์นี้ละที่ขโมยกระเป๋าไปเนี่ย
อือฮะ
แต่ว่า มันเป็นโจรอยู่แถวๆนี้แหละพี่นีแต่ว่าหนูไม่รู้ว่าคนเดียวกันกับที่มันขโมยกระเป๋าพี่หนูหรือเปล่านะ
โอ้ เป็นเด็กหรือเปล่า
พี่นีนี่ใช่ป่ะ ใช่นี่ป่ะ
เจอไหมหอม
เฮ้ย
เอ้า
มาอยู่นี่ได้ไงวะ
มาอยู่นี่ได้ไงเนี่ย
เอ้ยพี่นีคนนั้นไงไอ้นั่นน่ะ
เอ้า
เฮ้ยพี่นีเก็บกระเป๋าก่อน
เฮ้ยกลับมาเว้ยกลับมา
เดี๋ยวหนูตามมันก่อนพี่นี เฮ้ย คนมันวิ่งหนีเข้าไปแล้วอะ ไม่ออมไม่ตามแล้วนะพี่พี่เพราะว่ามันอันตรายนะ
ไปไหนมาไหนก็ต้องมีเครื่องสำอาง
พี่นีเหมือนจุด จุดนี้แหละที่หนูโดนขโมยเนี่ยตรงนี้แหละ
ใช่ไหม
อะไรหายไหมพี่นีกระเป๋าตังค์หายไหม
ไม่ไม่ไม่มันมีแต่ไอ้เนี่ย
ของครบนะ
ครบครบครบมีแต่เครื่องสำอางเนี่ยทุกคนโชคดีนะไม่ได้พกเงินไม่ได้พกอะไรเลยเนี่ย
ก็ มายังดีนะเรามามาชิวๆเนาะเราก็ไม่ได้พกตังค์มา
ใช่ ใช่
โอเคพี่นีเดี๋ยวเดี๋ยวเรารีบต้องต้องรีบกลับไปก่อนเผื่อเผื่อมันกลับมา
ไปเถอะไปเถอะมันหนีไปไหนแล้ววะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไปเถอะไปเถอะน่ากลัว
ปะ เหตุการณ์เนาะพี่นีน่าจะตกใจนะพี่นีเพิ่งเคยเจอเลยนะ
เออไม่เคยเจอเลยเนี่ย
คนดีแล้วดีแล้วพี่นีไม่ได้พกตังค์ไม่ได้พกอะไรมา
ดีนะไม่ได้พกอะไรเลย ใช
หนู่นี่เคยโดน ขโมยกระเป๋าตังค์นะพี่นีมีเงินแล้วก็มีบัตรประชาชนอะ
ใช่หรอ
โจรเอาไปอะ
โอ้โชคดีมากเลยนะที่พกแค่เครื่องสำอางเนี่ย
ทุกคนเดี๋ยวอ๋อมขอตัวเก็บของก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินทางกันกลับกลับกันก่อนนะพี่นีเนาะ
ใช่ใช่เรากลับก่อน
โอเค ยังไงแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องพี่นีเลยนะทุกคน อ๋อมไม่คิดเหมือนกันนะว่าพี่นีจะมาเจอเหตุการณ์นี้เนาะเราก็ตกใจนะ
เป็นเหตุการณ์ที่แบบน่ากลัวมากเลย